ช่วงเวลานะครับผมอันนี้ ช้ากว่าเดิม 2 วันนะครับผมจริงๆแล้วมันเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 22 นะจริงๆ 23 แหละฮะโดยประมาณนะฮะ ไอตัวนี้เป็น Arbitrum นะครับผมที่ Arbitrum นั้นได้ใส่ลงมาขออภัย ปวดกล้ามเนื้อชิบเป่ง สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมในการอยากทดลองนะว่าตัวเองนั้นมีความแข็งแกร่งในการ trading ขนาดไหนนะครับผมก็แนะนำนะโดยตัวนี้เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือ 2 สัปดาห์เนี่ยที่คุณได้ฝึกฝนนะครับผมคุณก็ลองไป retest ดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ คือวิธีการในการที่มันมีให้ test เนี่ยมันดีนะครับผมบางทีว่าคุณไม่กล้าลองกันจริงๆนะครับลองกัน test ดูก่อนก็ได้นะครับผมแต่ลองกดดันตัวเองดูเพิ่มเข้าไปนะครับผมมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะฝึกฝนตัวเองได้นะครับแน่นอนนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราจะเพิ่ม ตัว chain เข้าไปได้ยังไงนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะเอาจริงพูดตรงๆนะฮะ เราเลือกไปที่ chain list นะครับผม ออยจุก จริงๆแล้วเราก็มันก็มีให้เรากดอยู่แล้วนะเนี่ย Arbitrum One นะครับผมกด connect wallet เข้าไปนะครับแค่นี้ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ต้องกดเพิ่มเข้าไปนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่งงกันจนเกินไปนะครับแล้วกดถัดไปปุ๊บนะครับผมแล้วก็กด connect นะครับเนี่ยแค่นี้เองนะแค่นี้สั้นๆนะครับผมไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยนะกด connect ธรรมดาครับผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยฮะกด add MetaMask เข้าไปนะครับผม นะกดสวิตช์นะครับผมแค่นั้นเองจบแล้วเอ้ยไม่ขออภัยไม่ใช่อันนี้ผมเลือกเป็นArbitrum Rinkeby อยู่นะครับผมซึ่งถ้าคุณกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการ add เข้าไปนะก็แค่นั้นเองนะจบแล้วนะครับผมวิธีการแค่นั้นเองนะ อันนี้นะครับเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ Block Aboard Exchange นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะ ขั้นตอนโคตรง่ายนะครับผมใน 2 สัปดาห์นี้คุณแค่แข่งขันนะครับผมในการเทรดแล้วก็ได้เป็นที่1นะครับผมคุณจะได้รางวัลสูงสุด 1,500 USDC นะครับผม2 3ก็ตามลงมาแต่สำหรับผมผมไม่ได้สนใจรางวัลนะฮะผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไปแข่งจริง2วัน2วัน12 วันคิดว่าสู้ไหวนะครับผมถ้าจะทำจริงนะแต่เราสนใจตรงWhat Trading นะครับผมคือมันจะสุ่มเลือกนะครับผม100 อันดับนะครับผมที่ได้รับนะครับผมซึ่งคุณก็มีโอกาสได้รับ100 USD นะ USDC นะครับผม สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับผมถ้าคุณควรจะต้อง register นะครับผมภายใน 7 วันนะ deadline นะครับผมคือถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่มีประโยชน์ในการแข่งขันแล้วนะก็กดฟอร์มออกไปนะครับผมคลิกฟอร์มนะปกตินะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใส่ wallet address ของคุณ Discord ID ของคุณนะครับผม Twitter ID ของคุณแล้วก็คุณรัก everyone ก็จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมส่วน Twitter ID ผมทราบนะทุกคนอาจจะถ้ามือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะ ใส่เข้าไปนะครับผมDiscord ID นะครับผมก็อยู่ในส่วนของเดี๋ยวนะขออภัย คือผมล็อกหน้าจอไว้นะบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นมาให้คุณดูนะครับผมขออภัยด้วยตรงนี้ เอาจริงลืมบางทีเราลืมนะครับผมว่าเราล็อกหน้าจอไว้แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยงงๆว่ะ งงๆแม่ง แป๊บนึงนะฮะขออนุญาต เดี๋ยวพูดต่อนะครับในส่วนของที่มันเป็น Arbitrum นะครับ AirDrop เดี๋ยวเราไลฟ์สดให้ดูเลยนะฮะ จริงๆเราทำได้แหละเราขี้เกียจทำนะครับผม ส่วนหนึ่งอาจจะใช้คำว่าขี้เกียจทำ 100% ไม่ได้หรอกผมอยากจะบอกว่า คือบางอย่างอ่ะเราไม่อยากให้คุณเสียตังค์เยอะจนเกินไปนะในความรู้สึกของผมนะซึ่งจริงๆแล้วก็ อยากเสียตังค์ก็ได้ไม่มีปัญหาผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว เนี่ยนะครับผมเรากดคัดลอกนะใน Discord ของเรานะแค่นั้นเองครับผมจบแล้วอย่าลืมนะครับผมทุกครั้งนะกดยืนยันกดให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปวางไว้นะฮะ เนี่ยครับเราก็ไปวางไว้ Discord ID วางไว้ Twitter ID วางไว้ Wallet Address วางไว้นะครับผมแล้วก็กดส่งแค่นั้นเองครับผม คือมันก็จะได้รับไอตัว เหรียญมานะครับ 0.0001 Ethereum กับ 1,000 USDC นะครับผมจากนั้นเราก็เข้าไปในเทรดนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมในการที่เราจะได้ testnet นะเราก็ต้องพยายามเช็คก่อนนะครับผมว่า มันมี exchange นะครับผมในส่วนของกฎระเบียบนะ ทำตามกฎระเบียบให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่คุณจะเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ accept เรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยอ่านทั้งหมดแล้วนะครับผมกด claim my capital นะครับผม อย่าลืมนะอันนี้สำคัญนะครับผมเพราะว่า เนี่ย ถ้าคุณไม่ไอ้นี่ให้เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับตัวคุณได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม Rinkeby มันเข้าไปยังวะ อ๋อฮะอันนี้ไม่ได้เข้าไปนี่หว่า นะครับกดส่งเรียบร้อยพอจบนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เนี่ยเราเข้ามาในเช็คอินได้นะฮะเทรดได้เลย คือจริงๆแล้ว ไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในส่วนของไอ้นี่นะครับผมซึ่งเราก็ต้องรอกันไปนะฮะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ รอกันนิดนึงนะครับผมซึ่งจริงแล้วอาจจะต้องรอถึง24ชั่วโมงนะครับผมกว่าเหรียญมันจะเข้ามานะ กด connect wallet ปกตินะครับผมเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีaccount ของเรานะครับผมซึ่งเราสามารถเทรดได้นะตรงนี้ก็จะมีให้เราเห็นนะครับผมมี deposit นะครับผม check wallet นะ change wallet นะครับ account นะครับผม เราไปดูใน account ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ก็เป็น standard นะครับผมหน้าจอ UI UX ค่อนข้างเรียบง่ายมากๆนะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่นี่ไม่เรียกว่าเรียบง่ายก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าไงแล้วนะ เนี่ยก็จะเป็น unlock นะครับผมที่เกิดขึ้นของเรานะแล้วก็ approve ก่อนนะครับซึ่ง เรายังไม่มีเหรียญที่โอนเข้ามานะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้นะ ในช่วงเวลาขั้นต้นนะครับ บอกไว้ก่อนนะ นี่ approve transaction ไว้ก่อนนะครับผม ปึ๊บนี่คือ approve เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะฮะเราก็รอนะฮะตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับผมว่าตัวเหรียญจะมาเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็มา sell buy นะฮะ ส่วนของภายในตรงนี้เนี่ย ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยมันเป็นตัวรูปแบบ leverage นะฮะ leverage นะฮะมันไม่ใช่เป็นเหมือนกับ spot ทั่วไปนะครับผมคือคุณ order form ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคู่เหรียญของมันนะครับ Aave AF BTC Ethereum นะครับผม L6 Links Near Off นะครับผม Sands ก็มีแค่คู่เหรียญประมาณนี้แหละ เราไปดู ส่วนหลักได้นะ เพื่อจะมาเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็ เปิด indicator ได้ทำอะไรนู่นนี่นั่นได้หมดทุกอย่างนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะ ก็เป็นตัวให้ test ระบบนะครับผมคิดว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองมาดูได้นะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผมรอ เข้าใจว่าต้องรอมา1วันนะเพราะว่า ระดับเวลาในการเลือกเข้านะครับผมอาจจะช้ากว่าที่เราคิดไว้พอสมควรนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องบอกกันก่อนนะครับผมโอเคครับส่วนอื่นๆผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วเพราะว่าเขาอัปเดต 24 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับผมก็คงต้องมารอกันดูว่า 24 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วคุณรอทำเรียบร้อยหรือยังนะครับผมประมาณนี้ครับผมถ้าคุณถูกใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าทำ Arbitrum ให้ดูนะครับผมแบบ non stop นะครับ week 8 week อะรอไปนะครับผมจริงๆแล้ว Arbitrum ผมพูดเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ได้เปิดออกมาเป็นไอ้นี่ให้คุณดูแล้วนะ ผมก็เลยยังไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับผมก็คิดว่าทุกคนได้เตรียมตัวไว้แล้วนะโอเคมาเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ